สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอล บุนเดสลีกาเยอรมนีเกมเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นนัดที่สองคู่ระหว่าง เอเวอร์เบิร์กจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมไฮเดนไฮม์ แต่ราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์เบิร์กเป็นฝ่ายต่อราคาที่ปปลบห้าครับ จะลงสนามเตะกันเวลาตีหนึ่งของค่ำคืนนี้ ทัศนะในเกมนี้นะครับ เอเวอร์เบิร์กเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมไฮเดนไฮม์โดยในเกมเลกที่สองของรอบเพลย์ออฟเพื่อตัดสินทีมที่จะได้อยู่ในบุนเดสลีกาในฤดูกาลหน้า เกมเลกแรกจบลงอย่างน่าตื่นเต้นครับเมื่อไฮเดนไฮม์ สามารถพลิกสถานการณ์จากการตามหลังสองประตูกลับมาเสมอเอเวอร์เบิร์กได้สำเร็จทำให้ทั้งสองทีมยังคงมีโอกาสลุ้นเข้ารอบอย่างเท่าเทียมกันในนัดนี้ครับ แต่บอกเลยว่างานของไฮเดนไฮม์ในเกมนี้ยากขึ้นกว่าเดิมครับเพราะพวกเขาต้องบุกมาเยือนสนามที่เจ้าถิ่นคุ้นเคยและพร้อมสู้เต็มที่ครับ ในแง่ของความพร้อมนั้นทีมเยือนไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มขึ้นครับแต่ลูคายาเนสกองกลางดาวรุ่งที่มีทักษะและความสามารถสูงยังต้องพักรักษาตัวต่อไปครับซึ่งอาจส่งผลต่อการสร้างสรรค์เกมของไฮเดนไฮม์ได้พอสมควร ส่วนทางฝั่งเอเวอร์เบิร์กเจ้าบ้านก็รู้ดีว่าพวกเขาต้องชนะเท่านั้นครับถึงจะได้เลื่อนชั้นสู่บุนเดสลีกาจึงยัง ยังคงยึดมั่นในแนวทางการเล่นที่เน้นรุกดุดันและใช้ความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านเพื่อกดดันทีมเยือนให้มากที่สุดครับซึ่งน่าจะทำให้เกมนี้เป็นการแลกหมัดเปิดเกมรุกอย่างต่อเนื่อง และด้วยรูปเกมที่คาดว่าจะเปิดแลกกันอย่างสนุกสนานความสามารถในการทำประตูของทั้งสองทีมจึงมองว่าเกมนี้โอกาสที่ทั้งสองฝั่งจะยิงประตูได้และผลการแข่งขันน่าจบลงด้วยผลเสมอแบบสูสีครับเกมนี้จะให้บอลลองครับเห็นคนเลือกเชียร์ไฮเดนไฮม์เหมาะสมกว่าครับ เอาละครับขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ